คนเหมือนกันเลย 23 24
52
ขีดกับเพิ่มอีกขีดลงไปเพิ่ม
54
ต้องมันยาวส่ำใด
12
58
13
เราได้ 70แล้วก็น่าจะเป็น 71 71เอา 71
เอา 25
ใส่สินม้วนหนึ่งมาเลย
3 เส้นหรือ9 เส้น
เงาๆน่ะ
เส้นเดียวเราไม่
กะมาขึงพี่ไปใส่พี่เลยหมู่บอ
เส้นเดียวมันพันกันน่ะ มันพันกันน่ะ
ตรวจเลย งานใน200
ต้นไทยนี่น้ำเดือด
เลยเนาะ
นี่ก็บ่ได้พี่
เนี่ยเจ้ายางไปเอาไม้แหลมๆไป นี่คุณ
มันจะสังการจะอาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาติวินาสันตุเสสติภานังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจา มิสัพ
ต้นศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อใหญ่สมเด็จพระพุทธเมตตาหลวงพ่อ ทุกรูปทุกองค์ที่ในวัดในว่าแม่น้ำธรณีผู้กำนำให้กินผู้กำดินให้อยู่ มึงอยู่ไปต่อไปรอดต่อไปขอให้เขาที่สวดในมื้อนี้ให้มันพอกพูนขึ้นจนหนูกินอิ่มจนนกกินอิ่มถ้าหากว่าสิบ่ได้สิลมหายตายจากไปขอให้มันขาดลงหลายๆเด้อขอวิงวอนด้วยความ เมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสาธุ นะโม
เจ็บเซาไข้ไปซั่นตัว ต่ออายุ ตัว ต่ออายุให้ผู้ป่วย ผู้เฒ่าแต่เก่าแต่ก่อน เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเพิ่นก็ค้ำโพค้ำไห้เพิ่นก็เซา
มาหาพระหาสงฆ์
บ่ได้ยินซ้ำ โอ้ยสิเฮ็ดไปความเชื่อ โบราณผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ด
ผมพามานั่ง
กะเฒ่าแล้วกะป่วยกะเจ็บเพิ่นกะค้ำโพค้ำไห้ให้ แน่แน่ทุกคนนั่นล่ะกะดีกะเซากะหายของเพิ่นอยู่ ผู้เพิ่นป่วยเพิ่นเจ็บปะน่ะ
แล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่เนี่ย
เอาเพิ่นกะ กอกข้าวสาร แล้วก็
เขียนอายุ1 ปี
อีหยังแล้วก็พระไส้ติปักธงตัว
เรานิมนต์พระมาสวดแต่
กระมวลป่ามาสวด สวดตั้งดูนตัวเพิ่นก็เศร้า ว่ามันสิได้บ่มันก็กอกเขา เอากระบังมากอกเขา
ถ้าได้เกินอายุ
หมากพลูหูยาตัว ให้ได้เกินอายุ ก็คือว่าเซาคันบ่ฮอด ก็แปลว่าตาย
ครับ